กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับหลังจาก ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ FC มาท่ามกลางฟ้าหลังฝน ตกแบบอย่างคักเลยนะครับ FC น้ำหลากอย่างคักนะครับ เหตุให้คันแท่ คันหน้านะครับ ขาดเป็นกระจุยนะครับ ของแอดวิไลก็ขาดคือกันนะครับ FC น้ำฝนตกแห้งอย่างคักนะครับ ครับมาพบมาเจอกันคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของแนวทางตัวเลขนะครับ ได้มาแล้วนะครับหวยซอง50,000ล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งมา1กับ2ปรากฏว่า2กับ1กอดข้อกันมากครับแนวทางชุดล่างแตก2-1นะครับซอง50,000นะครับ งวดประจำวันที่1สิงหาคมครับ2567นะครับทางแอดวิไลได้มาแล้วนะครับ ได้มาแบบด่วนๆได้มาปูปล่อยปรับทันทีนะครับ สำนักใดได้มาเร็วปล่อยเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นหวยซอง50,000นะครับเพิ่นได้มาแล้ว เจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ส่งมาให้แอดวิไลนะครับ แอดวิไลก็จะนำมาเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกัน ซอง50,000ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับเอามาเบิ่งนำกัน ว่า1สิงหาคมนะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันบอ จะเดินต่อเนื่องบอนะครับสำหรับ หวยซอง50,000ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ งวดประจำวันที่1สิงหาคมครับ2567เข้ามาตามกัน ต่อนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับแอดวิไลขอกำลังแรงใจจาก FC คุณพ่อคุณแม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ FC ใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เขามาติดตามใหม่นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เฮาขอมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น คือเก่าเหมือนเดิมเขียนตามทางแอดวิไลเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางกันนะครับ ครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับซอง50,000นะครับเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ติดตามกัน เป็นแนวทาง งวดที่ผ่านมาก่อนนะครับนี่ครับหลักฐาน16กรกฎาคมครับ2567ล่างอย่างเดียววิ่งมา1กับ2ปรากฏว่ากอดข้อกันมาครับ2112นะครับ2 50,000ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน มือนี้มาติดตามกัน ได้มาแล้วปล่อยทันทีนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลย1 สิงหาคม 2567นะครับ มาติดตามกันเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาบ่โดน แป๊บเดียวนะครับ1 สิงหาคม เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามอยู่นะครับ รอคอยไปเรื่อยๆนะครับแต่ละสำนักเพิ่นก็จะเริ่มปล่อยตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับ ซอง 50,000 ครับ1 สิงหาคม 2567นะครับล่างอย่างเดียว งวดนี้เพิ่นได้มานะครับวิ่งไปที่ สำนักใดแม่นๆนะครับจับมาใส่กันเลยเรียบร้อยนะครับแตกแน่นอน งวดนี้นะครับคือ1 สิงหาคมวิ่งไปที่7 กับ 8 7 กับ 8นะครับ FC ถือใจกันบ่นะครับ7 กับ 8สำนักใดที่ว่าเด็ดที่ว่าแม่นนะครับ เอามาจับใส่กันเลยครับซอง 50,000 ล่างอย่างเดียว ครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับเอา ได้7 กับ 8เด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ7 กับ 8คุณพ่อคุณแม่มักวอหรือว่ามีตัวเลขแนวทาง นะครับอยู่ในใจอยู่แล้วก็ ลองเอามาประกบกันเบิ่งนะครับกับ ตัวเลขแนวทางนะครับของ ซอง 50,000นะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ1 กับ 2กอดคอกันมาเลย วันนี้ได้7 กับ 8นะครับ7 กับ 8นะครับล่างอย่างเดียว สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับตอนนี้นะครับ แนวทางของแอดวิไลเองนะครับ เมื่อคืนนี้ก็คำนวณเสร็จแล้วนะครับ ชุดบนครับงวดที่ผ่านมา 36 ตรงๆนะครับ ชุดบน เมื่อคืนนี้ทางแอดวิไลก็คำนวณแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยแนวทางตัวเลขให้ FC ทางช่องกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ หรือว่า FC ที่เขามาติดตามใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาครับช่วงนี้นะครับก็ถือว่าพายุเข่านะครับหลายพื้นที่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังนะครับดูแลลูกหลานให้ดีเรื่องของน้ำกำลังน้ำหลากกันเลยนะครับ เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาไปเล่นน้ำเล่นทานะครับ ให้ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับเอาช่วงนี้ก็ฝนกระหน่ำอย่างแรงนะครับเฮ็ดให้ท้องไร่ท้องนาเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนนะครับ บางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะครับคือจังทั้งสารคามนะครับ อ่างเก็บน้ำเชียงคำก็แตกนะครับ FC เฮาระมัดระวังเอานะครับ อย่าใส่ชีวิตแบบประมาทนะครับมื้อเช้านี้ทางแอดวิไลก็โดนไปแล้วนะครับประมาณ4 เมตรกว่านะครับขาดไปแล้วคันนาของแอดวิไลนะครับน้ำกิ่งมากเลยนะครับ ฝนตกหนักเลยมื้อเช้านี้นะครับ ในรอบปีนี้นะครับปี67นี่นะครับ มีงวดนี้เลยนะครับฝนแห้งอีหลีนะครับมื้อเช้านี้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ ไปใส่มาใส่ให้ระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้ใส่รถใส่ถนนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเดินทางนะครับ ให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับซอง50,000นะครับงวดนี้ได้ 7 กับ 8 เด้อครับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน เอาจากลากันไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ